การซ้อมวิ่งหนึ่งร้อยกิโลจะมีกฎอยู่แค่ข้อเดียวนั่นก็คือ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องอัลตร้าพลังผักแล้วก็มาเจอกับผมคนเดิมนะครับเอกอัลตร้านักวิ่งอัลตร้าสายเจเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆช่วงกักตัวอยู่ในบ้านเนี่ยไปซ้อมวิ่งกันบ้างหรือเปล่าผมน่ะก็วิ่งอยู่นะครับวิ่งบนในหมู่บ้านนี่แหละบนในหมู่บ้านเนี่ยทดสอบจิตใจตัวเองสุดๆเลย ซอยหมู่บ้านผมเนี่ยนะประมาณสี่ร้อยเมตรผมวิ่งสิบกิโลเนี่ยผมจะต้องวิ่งผ่านหน้าบ้านตัวเองเนี่ยยี่สิบห้ารอบหน้าบ้านตัวเองก็อยากจะหยุดแดดก็ร้อนเดี๋ยวหมาก็เห่าเจอบ้านอีกหลังนึงกำลังทำกับข้าวกลิ่นนี่หอมฉุยใช่ก็กะจะวิ่งสักยี่สิบโลเหลือสิบโลผมก็ต้องซ้อมต่อไปโควิด สิบเก้า เนี่ยมันคลี่คลายผมจะได้กลับเข้าสู่โปรแกรมการฝึกซ้อมโดยที่เราไม่ต้องสร้างความฟิตใหม่นะครับช่วงนี้นะครับ มือถือเรานะมันก็จะมีพวกไอช้อปปิ้งออนไลน์นะแอปพลิเคชันต่างๆเด้งมาตลอดเด้งมาทุกเช้าเลยขยันกว่าวิ่งก็ไอช้อปปิ้งออนไลน์นี่แหละอ้าวนอกเรื่องมาตั้งนานนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับสำหรับ ซีรีส์ร้อยโลใครๆก็วิ่งได้นะมาพูดกันถึงการฝึกซ้อมเพื่อที่จะวิ่งอัลตร้าหนึ่งร้อยกิโลนะครับเมื่อก่อนนะวิ่งอัลตร้าเนี่ยก็ไม่มีโปรแกรมการฝึกซ้อมอะไรนะโปรแกรมด้วยตัวเองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ค่อยมีครับหาไปหามามาเจอกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่รวบรวมนักวิ่งอัลตร้าไว้ในกลุ่มนี้นะครับ Endurance Runners Group นะครับก็มีพี่ตึงนะครับเป็นแอดมินพอพี่ตึงรับผมเข้ากลุ่มนี้นะครับก็ในกลุ่มนี้ก็ได้มีการแชร์ประสบการณ์นะครับแชร์ทริปแล้วก็เทคนิคต่างๆในการซ้อมก็ได้ฝึกซ้อมตามคำแนะนำของกลุ่มนี้นะครับปรับใช้กับตัวเองแล้วก็จะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆดีกว่านะครับจากประสบการณ์ของผมเองล้วนๆอ่ะ เราจะมาพูดถึงการวิ่งอัลตร้าหนึ่งร้อยกิโลทางเรียบก่อนนะไม่ใช่ทางเทรลนะครับเพราะว่าเป็นทางที่ผมถนัดก็ที่ผมจะแนะนำในต่อไปเนี้ยนะเหมาะสำหรับใครสำหรับนักวิ่งหน้าใหม่ ที่ต้องการที่จะยกระดับจากนักวิ่งมาราธอนไปสู่นักวิ่งอัลตร้ามาราธอนถ้าคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับการซ้อมมาราธอนให้คุณทำสมองคุณไว้โล่งๆว่านี่คือการซ้อมอัลตร้าครับ วิ่งหนึ่งร้อยกิโลนะครับ จะมีกฎการซ้อมอยู่แค่ข้อเดียวครับก็คือเข้าถึงระยะทางให้ได้ก่อนครับการเข้าถึงระยะทางให้ได้ก่อนเนี่ยจะไปวิ่งหนึ่งร้อยกิโลนะครับต้องซ้อมให้ถึงหนึ่งร้อยกิโลให้ได้ครับ แข่งระยะไหนให้เข้าถึงระยะทางในระยะนั้นครับเราจะวิ่งหนึ่งร้อยกิโลได้ยังไงอ่ะวิ่งรวดเดียวคงไม่ได้หรอกครับผมจะพูดถึงการซ้อมเนี่ยเป็นสามช่วงด้วยกันนะครับแต่ผมไม่บอกว่าต้องใช้ระยะเวลากี่วันเนี่ยเป็นเพราะว่าพื้นฐานในของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันช่วงที่หนึ่งนะครับก็คือการสะสมระยะทางครับ ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่ากฎของการวิ่งอัลตร้ามีอยู่แค่ข้อเดียวก็คือการเข้าถึงระยะทาง ระยะทางรวมต่อสัปดาห์ของเราเนี่ยคือทั้งเจ็ดวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์น่ะ เรายังซ้อมไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลเลย แล้วเราจะไปแข่งวิ่งหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยวันเดียวเนี่ยมันจะได้เหรอครับจะต้องสะสมความทนทานเนี่ยให้ถึงระยะฉะนั้นเราจะเข้าถึงระยะทางต่อสัปดาห์ให้ได้ก่อนอันดับแรกหนึ่งร้อยกิโลต้องปรับโหมดในการฝึกซ้อมใหม่ปรับโหมดความเร็วใหม่จากโหมดมาราธอนไปเป็นโหมดอัลตร้าครับ จะต้องฝึกวิ่งช้าให้เป็นครับคนที่เคยซ้อมมาราธอนเนี่ยเพจสี่เพจห้าเนี่ยเราจะเอาความเร็วในโหมดมาราธอนเนี่ยเข้าถึงระยะทางมันจะเป็นไปไม่ได้เลยครับถ้าเราไม่วิ่งช้าครับที่เราลดความเร็วลงมานะครับจุดประสงค์เพื่อที่ได้เข้าถึงระยะทางให้ได้ก่อนครับถ้าเราเข้าถึงระยะทางให้ได้แล้วเข้าถึงระยะทางซ้ำๆไปซ้อมวนซ้ำๆไปความเร็วในโหมดอัลตร้าของเราจะมาเองครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ระยะทางรวมต่อสัปดาห์เนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับอย่าเพิ่งไปเพิ่มพรวดเดียวเพิ่มระยะทางทีละน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับหรือว่าอาทิตย์ละสิบกิโลก็ได้ละวันเนี่ยอาจจะเพิ่มวันละจากที่เราซ้อมสิบโลก็อาจจะเพิ่มเป็นซ้อมวันละสิบสองโลอย่างนี้ก็ได้นะครับค่อยๆเพิ่มระยะทางค่อยๆเก็บสะสมความทนทานไปครับวิ่งมาราธอนนะครับหรือซ้อมมาราธอนเพจสี่เพจห้าเนี่ยครับอาจจะต้องเปลี่ยนโหมดในการวิ่งใหม่ก็คืออาจจะเพจหกเพจเจ็ดดูนะครับเพื่อที่เราจะสามารถวิ่งยาวได้ในทุกๆวันโดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับซึ่งเราซ้อมอย่างเงี้ยนะครับร่างกายเราเนี่ยจะมีความทนทานมากขึ้นด้วยนะเพื่อนถามว่าเวลาเราวิ่งอ่ะจำเป็นไหมที่จะต้องคุมโซนไว้ก็คือโซนสอง ผมไม่อยากให้ไปซีเรียสกับโซนสองคร่าวๆก็ได้เหนื่อยแบบปกติวิ่งสบายๆแบบร้องเพลงไปด้วยวิ่งไปด้วยได้โดยที่ไม่หอบแล้ววิ่งไปด้วยคุยไปด้วยสนุกสนานเฮฮาจำ feeling ตอนที่เราวิ่งแค่นั้นแหละครับว่าเออเราวิ่งขนาดเนี้ยก็คือการวิ่งแบบ easy run ของเรานะครับเนี่ยเราอาจจะแบบไม่ว่างตอนเย็นในการวิ่งยาวๆยี่สิบโลอย่างนี้เนาะก็อาจจะอ่าซอยเป็นตอนเช้าสิบเย็นสิบยิ่งดีเลยครับผมนะให้ผลลัพธ์เหมือนกันครับพอเราเข้าถึงระยะทางได้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะครับร่างกายเราเนี่ยมีการฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับความเร็วในการวิ่ง Easy Run ของเราเนี่ยที่เราสามารถวิ่งได้ยาวๆในทุกๆวันเนี่ยก็จะวิ่งได้เร็วขึ้นอันนี้ก็คือการซ้อมในช่วงที่หนึ่งสะสมระยะทางครับช่วงที่สองครับก็คือการเพิ่มระยะทางครับ ผ่านช่วงที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยเชื่อว่าช่วงนี้นะครับเราสามารถที่จะเก็บสะสมระยะทางได้หนึ่งร้อยกิโลการเป็นการฝึกซ้อมแบบปกติของเราได้สักช่วงหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะไปวิ่งอัลตร้าได้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราปูพื้นฐานอย่างนี้จริงๆครับแล้วเราจะรู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยจะสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นทีนี้การฝึกซ้อมในช่วงที่สองเนี่ยนะครับก็คือเพิ่มระยะทางครับเพิ่มระยะทาง รวมต่อสัปดาห์นะครับถ้าเราหวังที่เราจะทำเวลาในการวิ่งหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยหวังประสิทธิภาพในการวิ่งหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยดีขึ้นนะถ้าเราอยากจะทำเวลาวิ่งหนึ่งร้อยกิโลดีๆเนี่ยนะครับระยะทางสะสมเนี่ยควรจะมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลนะครับห้าสิบกิโลจนถึงสองร้อยกิโลครับ ก็หลักการเดิมนะครับก็คือเราไปเฉลี่ยเองนะครับเราจะวิ่งแต่ละวันเนี่ยกี่กิโลแต่ว่าให้ระยะทางรวมต่อสัปดาห์เนี่ย มันเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลถึงสองร้อยกิโลครับว่าเวลาคุณไปวิ่งหนึ่งร้อยกิโลเนี่ย คุณจะจบเวลาแบบสวยๆแน่นอน อันนี้ก็คือในระยะที่สองเนี่ยเราอยากจะแค่จบหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องซ้อมถึงขั้นวิ่งถึงระยะหนึ่งร้อยห้าสิบโลก็ได้นะประมาณเนี่ยนะหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยกำลังดีครับการฝึกซ้อมในระยะที่สามครับการฝึกซ้อมในระยะที่สามก็คือการฝึกซ้อมในระยะจริง ที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นนะครับว่าการวิ่งอัลตร้าเนี่ยนะครับถ้าเราจะวิ่งหนึ่งร้อยก็จะต้องซ้อมหนึ่งร้อยมันจะไหวหรือมันจะได้เหรอ วิ่งร้อยซ้อมร้อยเนี่ยเอาที่ไหนมาพูดฮะบอกเลยนะครับว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับซ้อมระยะจริงเนี่ย กฎของการวิ่งหนึ่งร้อยกิโลก็คือการเข้าถึงระยะทางให้ได้ก่อนไม่ใช่เหรอครับเราไม่ต้องไปสนใจความเร็วเพราะฉะนั้นถ้าเราจะซ้อมหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยไม่ได้วิ่งปื้ดเดียวหนึ่งร้อยกิโลมันจะมีการแบ่งอย่างนี้ครับเราอยากจะเข้าถึงหนึ่งร้อยกิโลให้ได้ผมก็ซ้อมด้วยวิธีนี้ครับวิ่งสองกิโลเดินสองนาทีวิ่งสองกิโลเดินสองนาที ทำอย่างนี้นะครับวนลูปซ้ำไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นควรจะกินอาหารหนักกิโลเมตรที่เท่าไหร่ควรจะโหลดพลังงานตอนไหนแล้วเราจะเจอสภาพไหนบ้างเวลาเราวิ่งไปสักพักหนึ่งรองเท้ากัดหรือว่าอะไรเนี่ยเปลี่ยนรองเท้าที่เหมาะสำหรับการวิ่งยาวๆไหมควรจะใช้รองเท้าคู่ไหนอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าเราซ้อมในระยะจริงเราจะได้เปรียบครับแต่ว่าทุกคนนะครับก็มีหน้าที่การงานเนาะบางคนก็ทำงานประจำเป็นพนักงานออฟฟิศค้าขายอะไรพวกนี้การที่เราจะซ้อมทีนึงเป็นเรื่องยากครับถ้าเราซ้อมถึงระยะจริงอะ ไม่ได้นะครับอาจจะซ้อมแบบ บี ทู บี ซ้อมวันแรกห้าสิบโลวันที่สอง ห้าสิบโลนะครับก็สองวันก็รวมกันได้หนึ่งร้อยกิโลอย่างนี้ก็ได้เราไม่จำเป็นต้องวิ่งรวดเดียวหนึ่งร้อยกิโลวันห้าสิบโลของเราเนี่ยอาจจะเป็นวิ่งสลับเดินอย่างที่ผมบอกนะครับผมไม่ก็วันละสามสิบห้ากิโลสามวันต่อกันก็ได้นะครับ อย่าไปพักนะไม่ใช่ว่า บี ทู บี แบบวิ่งห้าสิบโลพักสักอาทิตย์หนึ่งแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งห้าสิบโลนี่ไม่ใช่ บี ทู บี นะครับผมมีแค่นี้นะครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับถ้าซ้อมเต็มระยะไม่ได้ เราก็สามารถซอยย่อยเป็นการซ้อมต่อเนื่องได้ครับเข้าใจนะครับว่าเราไม่ใช่นักกีฬามืออาชีพนะครับแต่ละคนก็เป็นนักกีฬาสมัครเล่นกันทั้งนั้นหน้าที่การงานนะก็จำเป็นต้องทำอยู่นะครับไม่ใช่วิ่งอย่างเดียวซ้อมวิ่งในระยะทางยาวๆอย่างเงี้ยก็ระวังเรื่องของการไปทำงานไม่ทันนะครับระวังไปทำงานไม่ทัน cut off นะครับถ้าไม่ทัน cut off บ่อยๆเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะ ดี เอ็น เอฟ เอาง่ายๆซ้อมวิ่งเยอะลางานบ่อยผลลัพธ์ก็คือร่างกายแข็งแรงครับแต่จนจะเอาเหรอครับอ่ะก็ง่ายๆครับเห็นไหมมีแค่กฎอยู่ข้อเดียวก็คือการเข้าถึงระยะทางให้ได้ก่อนแล้วความเร็วจะตามมาเองความเร็วเป็นแค่ผลพลอยได้ครับอย่าให้ความสำคัญกับความเร็วในระยะอัลตร้าสรุปนะครับการซ้อมเพื่อที่จะไปร้อยโลนะครับมีอยู่สามช่วงช่วงที่หนึ่งคือการสะสมระยะทางครับสะสมระยะทางให้ได้หนึ่งร้อยกิโลต่อสัปดาห์ ช่วงที่สองคือการเพิ่มระยะทางเพิ่มระยะทางเพื่อให้การวิ่งร้อยโลของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นช่วงที่สามคือการซ้อมในระยะจริงซ้อมหนึ่งร้อยกิโลหรือ บี ทู บี ห้าสิบ ห้าสิบ หรือ บี ทู บี สามสิบห้า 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 ก็ให้เพื่อนๆนะครับไปลองไปปรับใช้ดูนะครับซีรีส์นี้นะครับ อี พี ที่สามเนี่ยต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับผมมีทริปแล้วก็เทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับการวิ่งหนึ่งร้อยกิโลเนี่ย ผมก็จะเอามาใส่ในซีรีส์ร้อยโลใครๆก็วิ่งได้นี่นะครับก็เพื่อนๆก็สังเกตง่ายๆเลยก็คือหน้าปกก็จะเป็นสีเขียวขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือ YouTube นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องอัลตร้าพลังผักผมเอกอัลตร้าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ